สวัสดีครับ มาพบกับมาริโอครับสำหรับ G เซเว่น Space Solution ครับ วันนี้ครับผมมาอยู่กับที่โครงการ The Master ศรีราชานะครับต้องบอกว่าโครงการที่นี่ครับเป็นโครงการขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็โครงการที่เป็นโครงการบ้านเดี่ยวสวยสดงดงามมากๆเลยนะครับ แล้วก็ลูกค้ารายนี้ครับก็เรากำลังมาติดตั้งนะครับเฟอร์นิเจอร์ทั้งบ้านทั้งหลังเลยนะครับ อยากไปดูไหมว่าฟังก์ชันที่นี่มีอะไรบ้างและสวยสดงดงามขนาดไหนนะครับและที่สำคัญครับราคาจับต้องได้นะครับอ่ะพูดไปเสียเวลาแล้วไปชมข้างในกันไปตามผมมา โอเคครับ และนี่ครับก็เป็นภายในบ้านของโครงการ The Master ศรีราชานะครับ ต้องบอกว่าบริเวณนี้เป็นบริเวณชั้นหนึ่งทั้งหมดเลยนะครับ ชั้นหนึ่งเนี่ยเราทำเรียกว่าทั้งหลังเลยไม่ว่าจะเป็นโซน living room นะครับ โซนที่เป็นเป็นตู้ชั้นตรงนี้นะครับ ซึ่งชั้นตรงนี้เนี่ยก็ลูกค้าตั้งใจที่อยากจะได้เป็นวางกาแฟหรืออาหารเช้า breakfast ก่อนไปทำงานนะครับ ส่วนมาดูวัสดุอุปกรณ์นิดนึงนะครับวัสดุบริเวณนี้ครับเห็นไหมครับนี่จะเป็นหินอ่อนเลยนะครับที่เราเอามาใช้กับลูกค้า แล้วก็มีการใส่ไฟครับนะครับไล่ความสวยงามต่างๆ ให้กับเฟอร์นิเจอร์ให้มันดูดูมีขับสีขับแสงออกมาเล่นตัดแสงจากสีกับตรงกับเงาต่างๆตรงนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวลองหันไปตรงนี้ฮะตรงนี้เป็นอีกหนึ่งโซนครับที่เราเราทำให้กับลูกค้าตั้งแต่ตัว unit entrance ละนะครับ unit entrance นั่นก็จะเป็นตู้ ต่างๆนะครับในการใช้งานนะครับ ต้องบอกว่าตู้ของเราครับนี่ฮะ นี่ตัวนี้ตู้ของเราต้องบอกว่ามาตรฐานเนี่ยใช้ไม้ที่มีความหนาถึง สิบเก้ามิลลิเมตรนะครับซึ่งจะแตกต่างจากเฟอร์นิเจอร์ทั่วๆไปนะครับซึ่งมั่นใจได้เลยว่าความหนาแบบนี้เนี่ยอย่างแรกเลยคือทำให้บ้านเนี่ยแข็งแรงนะครับสามารถที่จะวางของมีน้ำหนักอะไรต่างได้ดีกว่านะครับแล้วก็อดคงทนมากๆด้วยนะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมมาใช้บริการ G เซเว่น กันนะนะครับมาดูด้านนี้กันดีกว่านะครับ ด้านนี้ครับด้านนี้ก็เป็นโซน living room ครับนะครับ living room ที่เอ่อเราทำมีตู้มีชั้นด้วยนะครับตู้ตรงนี้เนี่ยแน่นอนครับเราก็มีการใส่ไฟนะครับสำคัญเนี้ยด้ามจับตัวนี้เราเป็นอลูมิเนียมนะครับก็ให้ความสวยนะครับแล้วก็หรูหรามากๆเลยนะครับเดี๋ยวนอกจากนี้แล้วเนี่ยเรายังมีบริเวณชั้นบนนะครับมีทั้งห้องนอนนะครับห้องโถงอะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมพาไปดูกันนะงั้นไปไปดูกันปะ แล้วบริเวณด้านหลังผมครับก็คือเป็นบริเวณห้องโถงหรือห้องกลางนะครับที่จากขึ้นบันไดขึ้นมาเนี่ยนะครับจะมีตู้โอ้โหขนาดใหญ่ นี่ครับผมคิดว่าสูงประมาณสักสองเมตรหกได้เลยนะเนี่ยนะครับ ตู้ตรงนี้นะครับก็จะเป็นตู้โชว์นะครับก็ดูนะครับดูวัสดุอุปกรณ์ที่เรามาใช้กันนะครับอ่ะเปิดตรงนี้แล้วกัน นี่ครับเห็นไหมสวยไหมครับสวยเนาะใส่ไฟ ประดับต่างๆนะครับเพิ่มความสวยงามนะครับแล้วก็เป็นกระจกผมน่าว่าคิดว่าตัวนี้เราใช้เป็นยูโรบอลนะครับแล้วก็สันในการเปิดเนี่ยก็เป็นอลูมิเนียมนะครับเป็นด้ามจับแบบยาวนะครับสวยสดงดงามเลยนะครับแล้วก็ส่วนห้องอื่นก็จะเป็นห้องนอนแล้วครับเดี๋ยวตามมาดูกันนะห้องนอนเป็นยังไงบ้างนะครับ และห้องนี้ครับก็ถือว่าเป็นอีกห้องสำคัญเลยก็คือเป็นห้องนอนนะครับห้องย่อยอีกทีหนึ่งนะครับก็ห้องนี้เนี่ยจะถูกออกแบบไปด้วยสีสันที่เป็นแนวไม้ก็จะทำให้บรรยากาศของห้องเนี่ยมันดูกว้างนะครับรับกับสีพื้นของของห้องที่เป็นสีขาวนะครับเป็นสีเบจสีไม้ผสมกันนะครับก็ออกเป็นสไตล์มูจิครับนะครับห้องนี้เนี่ยสิ่งที่ทำมันก็จะมีตั้งแต่ตู้เสื้อผ้านะครับมีชุด home entertainment นะครับมีชุดเครื่องแป้งแต่งตัวแล้วก็ยังมีชุดทำงานแล้วก็ตู้เก็บของอีกด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศในห้องนี้กันดีกว่านะครับ เอาละครับเป็นยังไงบ้างครับกับบ้านโครงการ The Master Sriracha ครับโอ้โหนี่ครับนี่คือผลงานของ G เจ็ด Space เรานะครับเพราะฉะนั้นครับใครครับบ้านหลังไหนหรือคอนโดหลังไหนหรือว่าจะเป็นอาคารพาณิชย์หรืออสังหาริมทรัพย์ทุก ๆ อย่างเลยแล้วกันนะครับถ้าอยากได้เฟอร์นิเจอร์สวยๆมีคุณภาพแบบนี้นะครับติดต่อมาที่เพจ G เจ็ด Space นะครับเราเป็นผลิตตรงจากโรงงานเลยนะครับด้วยมาตรฐานจากเยอรมันเลยนะครับแล้วพบกับโครงการต่อไปจาก G เจ็ด Space แล้วพบกันครับ